สวัสดีค่ะ วิดีทัศน์นี้จัดเพื่อการนำเสนอหนังสือในรายวิชา ประวัติศาสตร์ตะวันออกเฉียงใต้ หนังสือที่ดิฉันจะมานำเสนอมีทั้งหมดสามเล่ม เล่มแรก ประวัติศาสตร์ตะวันออกเฉียงใต้ เล่มที่สอง พม่ากับการต่อต้านจักรวรรดินิยมอังกฤษ เล่มที่สาม พม่าเสียเมือง ประวัติศาสตร์ตะวันออกเฉียงใต้ หนังสือประวัติศาสตร์ตะวันออกเฉียงใต้ มักจะมีเนื้อหาครอบคลุมประวัติศาสตร์ของภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ เอเชีย ซึ่งประกอบด้วยประเทศต่างๆ เช่น ไทย เวียดนาม พม่า กัมพูชา ลาว มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ เนื้อหาในหนังสือจะกล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน โดยจะมีประเด็นหลักที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง อาณาจักรโบราณและอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ การต่อต้าน การเกิดและการล่มสลายของอาณาจักรสำคัญในภูมิภาค เช่น อาณาจักรฟูนัน ขอม ทวารวดี ศรีวิชัย และอยุธยา การติดต่อกับอารยธรรมอินเดียและจีน ซึ่งมีอิทธิพลต่อการพัฒนาทางวัฒนธรรมและศาสนาในภูมิภาค สอง การล่าอาณานิคมของยุโรป การเข้ามาของอาณานิคมตะวันออกในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า จากโปรตุเกส สเปน อังกฤษ ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ ผลกระทบจากการล่าอาณานิคมต่อการเมือง สังคม และเศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาค สาม การเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพและการสร้างต่างชาติ การต่อต้านการปกครองของอาณานิคม และการเคลื่อนไหวเพื่อเอกราชในประเทศต่างๆ บทบาทของผู้นำและการต่อสู้และการต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระ เช่น การต่อสู้ของเวียดนามเพื่อเอกราชจากฝรั่งเศส สงครามโลกและผลกระทบ การที่ตะวันออกเฉียงใต้เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง การ แทรกแซงของสหรัฐอเมริกาและการแปรสภาพของภูมิภาคหลังสงคราม การพัฒนาและพัฒนและปัญหาสมัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปัญหาสังคม การทุจริต และขัดแย้งทางชาติพันธุ์ที่ยังคงมีผลกระทบต่อภูมิภาคในตะวันในปัจจุบัน หนังสือดังกล่าวมักจะเน้นการให้มุมของเชิงวิเคราะห์ เพื่อเข้าใจความซับซ้อนของภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ การเมือง สังคม และวัฒนธรรมที่มีลักษณะเฉพาะตัว การเชื่อมโยงกับการกับเหตุการณ์ในระดับโลก
พม่าเสียเมือง เป็นหนังสือที่เขียนโดยพระยาประเสริฐสุนทร ซึ่งได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยเกี่ยวกับการรุกรานของพม่า และการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้แค่เล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับการเมือง การทูต และการต่อสู้ของทั้งสองฝ่าย เนื้อเรื่องที่สำคัญก็จะมีก็จะแบ่งออกเป็นช่วงสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง การรุกรานของพม่า เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่พระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์แห่งพม่าได้วางแผนที่จะยึดที่จะยึดกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีความสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะนั้นการรุกรานนี้มีสาเหตุมาจากการที่พม่าไม่พอใจที่ไทยยังคงแสดงอำนาจในภูมิภาคและแย่งชิงดินแดนในบางพื้นที่ การเตรียมตัวและการป้องกันของไทยกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นมีการเตรียมตัวความพร้อมในการมือในการรับมือการรุกรานของพม่าโดยมีพระเจ้าทรงธรรมหรือกษัตริย์ในขณะนั้นเป็นผู้นำในบริหารจัดการเมือง พระองค์ได้จัดทัพป้องกันและใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อต่อสู้กับพม่า รวมถึงการสรรหาบุคคลในชั้นสูงและนักกลยุทธ์ที่มีความสามารถในการป้องกัน สาม การล้อมกรุงศรีอยุธยา พม่าเริ่มยกทัพมาจาก พม่าถึงกรุงศรีอยุธยาและล้อมเมือง พระเจ้าบุเรงนองใช้กลยุทธ์วิธีต่างๆ เช่น การใช้ปืนใหญ่ในการยิงกระสุนและการใช้กลยุทธ์เชิงรุกที่มีประสิทธิภาพ การล้อมกรุงศรีอยุธยาใช้เวลานาน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากสำหรับประชาชนและกองทัพไทย สี่ การสูญเสียและการเสียกรุง แม้ว่ากองทัพไทยจะพยายามต้านทานอย่างสุดกำลัง แต่ในที่สุดกรุงศรีอยุธยาก็ไม่สามารถต้านทานการรุกรานของพม่าได้ เนื่องจากกองทัพไทยขาดแคลนอาวุธและเสบียง รวมถึงความขัดแย้งในที่เกิดขึ้นในระหว่างการป้องกันเมืองจนสุดท้ายกรุงศรีอยุธยาต้องตกอยู่ในมือของพม่าในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ การอพยพและผลกระทบ หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยา มีผลกระทบต่อการอพยพของผู้คนในกรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและผู้ที่หลบหนีจากการยึดเมือง พม่ามีการปล้นสะสมและทำลายทรัพย์สิน รวมถึงการกวาดล้างประชากรไทยในหลายพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการจับกุมเชลยศึกจากไทยเพื่อไปเป็นทาสในพม่า บทสรุปและข้อคิดการเสียกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่แค่การสูญเสียทางทหารเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบด้านสังคมและเศรษฐกิจที่ยาวนานสำหรับชาติไทย นี่เป็นบทเรียนสำคัญที่ให้ชี้เห็นถึงความสำคัญของการปกป้องประเทศและการรักษาความเป็นเอกราชและเอกภาพของชาติ รวมถึงการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามจากภายนอก หนังสือพม่าเสียเมืองไม่เพียงแต่จะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ การสูญเสียกรุงเป็นบทเรียนที่สอนให้คนไทยในรุ่นหลังได้ระลึกถึงความสำคัญของการร่วมมือ ร่วมพลัง และความแข็งแกร่งในการปกป้องบ้านเมืองจากศัตรูภายนอก
เอ่อสวัสดีครับ ผมนายมูฮัมหมัดฮาฟิซ กาบง เลขประจำตัว หกเจ็ดสี่สามสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง พม่ากับการต่อต้านจักรวรรดินิยมอังกฤษ คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึงปี คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เขียนโดย นินิเมียน บทที่หนึ่งนะครับ ความปราชัยของราชสำนักมันดาเลย์และผลกระทบ เพื่อที่จะยุติปัญหาข้อขัดแย้งที่มีอยู่ในขณะนี้ ความปรารถนาของเราที่จะให้คณะทูตจากรัฐบาลที่อินเดียเดินทางไปที่มันดาเลย์ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดหรือมีทีท่าว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ร้ายใดๆขึ้นกับบริษัท เราจะดำเนินการตอบโต้โดยทันที โดยไม่เจรจาต่อรองใดๆกับรัฐบาลพม่าอีกต่อไป สาม เหตุการณ์ที่อยู่ในปัจจุบันและเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีผู้แทนรัฐบาลอังกฤษประจำอยู่ที่เมืองหลวงของพม่าเป็นการถาวร รัฐบาลอังกฤษยังได้กำหนดให้พม่าตอบรับข้อเรียกร้องในคำขาดทั้งหมดอย่างไม่มีเงื่อนไข คำขาดของอังกฤษเป็นเสมือนฟางเส้นสุดท้ายบนหลังอูฐในความพยายามอย่างยิ่งยวดของพม่าที่จะหาความสมดุลระหว่างการรักษาเอกราช หนึ่งในปัญหาหลักนี้ที่ว่านี้สะท้อนให้เห็นอยู่ในข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่งและสามของคำขาดของฝ่ายอังกฤษ นั่นคือการที่อังกฤษขอมีผู้แทนประจำราชสำนักพม่าตามเงื่อนไขที่ฝ่ายอังกฤษเป็นผู้กำหนด อันที่จริงอังกฤษเคยมีสำนักงานผู้แทนประจำอยู่ที่ราชสำนักพม่าตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง แล้ว แต่ทั้งนี้โดยภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงที่ว่าผู้แทนของอังกฤษจะต้องปฏิบัติตามจารีตประเพณีของราชสำนักพม่า และถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าสู่ท้องพระโรง ด้วยเหตุดังนั้น การที่อังกฤษหยิบยกปัญหารองเท้าขึ้นมาเป็นเรื่องเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของชาติ จึงเท่ากับเป็นการจำกัดขอบเขตการทำหน้าที่ของผู้แทนของตน และนำไปสู่การตัดสินใจถอนผู้แทนออกจากราชสำนักมันดาเลย์ในท้ายที่สุดในเดือนตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า อย่างไรก็ดี ข้อเรียกร้องของอังกฤษในเดือนตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ที่จะแต่งตั้งผู้แทนใหม่บนเงื่อนไขของฝ่ายตนมีความหมายมากกว่าความปรารถนาที่จะกลับไปมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเดิม ความต้องการของอังกฤษข้างต้นเป็นผลเนื่องมาจา ความระแวงที่อังกฤษมีแนวโน้มในขณะนั้น จริงอยู่ในทางการเมืองระหว่างประเทศระดับสากล พม่าในช่วงท้ายของสงครามกับอังกฤษครั้งที่สอง ถูกโดดเดี่ยวกีดกันแยกออกจากมหาอำนาจตะวันตกอื่นๆ หลังจากนั้น คณะทูตพม่าออกเดินทางต่อไปยังฝรั่งเศส ที่กรุงปารีสนี้เองที่พม่าและฝรั่งเศสได้ลงนามในสัญญาทางการค้าในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม สัญญาฉบับนี้ประกอบด้วยเนื้อหาสำคัญสองส่วน ส่วนแรกว่าด้วยสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ในขณะที่ส่วนสองเป็นเรื่องการทูตและการค้า สัญญาฉบับแรกที่ลงนามกันในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งมีทั้งหมดรวม หก มาตรา จึงถูกแทนที่ด้วยสัญญาฉบับที่สอง ซึ่งมีทั้งหมด แปด มาตรา ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างสัญญาสองฉบับนี้อยู่ที่ว่าสัญญาฉบับที่สองไม่กล่าวถึงสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ขณะที่เพิ่มข้อความที่ว่าด้วยความร่วมมือทางการเมืองซึ่งกันและกัน ทั้งนี้มาตรา ห้า ของสัญญาระบุว่า สัญญาด้วยตระหนักในผลประโยชน์ของรัฐบาลพม่า รัฐบาลฝรั่งเศส สัญญาที่จะให้ความช่วยเหลือแก่พม่าเมื่อฝ่ายหลังร้องขอเป็นลายลักษณ์อักษร